กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมที่เขาชื่อย่อว่า บิว บิว นะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นั่นแหละนะก็มาเช็คสิทธิ์ทดสอบกันก่อนนะส่วนใครที่ไม่ได้เช็คลองเช็คดูที่ลงทะเบียนไว้นะครับผมก็เป็นเกม Open World น่าเล่นมากๆนะฮะ แล้วก็การเช็คสิทธิ์นะครับผมพอเข้าเว็บไซต์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะใต้คลิป ก็ให้เข้าไปแล้วก็เลือกอันที่สองนะครับผมอ่าอันที่สองปุ๊บ มันจะมีซ้ายกับขวาใช่ไหมเราก็เลือกอันที่สองขวานะฮะ เข้าไปปุ๊บนะฮะกดติ๊กถูกนะแล้วก็ใส่ Gmail นะฮะที่เราผูกไว้หรือว่า ลงทะเบียนไว้นะฮะ กดเข้าไปติ๊กถูกนะฮะแล้วก็กด ยืนยันนะครับผมก็ถ้าได้ทดสอบมันก็จะ บอกอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าไม่ทดสอบมันจะบอกว่า no ซี พี ที เลยครับผม <laughs> ส่วนผมก็เรียบร้อยครับ no ซี พี ที นะ ไม่เคยได้กับเขาเลยนะแล้วลงทะเบียนไว้แค่สองเมลด้วย เออลงเยอะไว้มัน จำรหัสผ่านไม่ไหวครับ <laughs> กรอกเยอะเกินนะครับ เหนื่อย ก็มาดู gameplay แล้วกันสำหรับของตัวนี้นะใครที่จะเล่นตัวนี้ก็ดูเอากันว่า gameplay มันสวยงามมากเนาะ ก็น่าเล่นมากๆเลย แต่ผมก็ขี้เกียจไงเพราะว่าตั้งแต่ผมโดน แฮ็ก Facebook นี้ผมก็เปลี่ยนรหัสผ่านเมลไก่ทุกอันเลยนะไม่เหมือนกันเลย ก็เลยขี้เกียจลงเยอะนะผมเหนื่อย ลงแค่สองเมลเองนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับน้อง เฉียนซินแล้วนะ ชื่ออ่านยากหน่อย ก็นี่ครับตัวนี้ถ้าใครได้ทดสอบก็ลองดูนะฮะ ผมเห็นแล้วผมว่าอุ้ยน่าเล่นว่ะเป็นพลังน้ำนะผมเนาะ พลังแห่งสายน้ำนะผมจะเป็นเกม สาม ดี Open World นะ ภาพสวยมากนะ ตัวละครเท่ๆเยอะ เยียบเลยนะผม ห้ามพลาดเลยนะผม ก็มาทดสอบลิงก์ได้นะครับผมประมาณนั้น ดูดิ <laughs> อลังการน้ำแปด ก็ยินดีด้วยนะสำหรับน้องๆคนที่เช็คสิทธิ์แล้วได้ทดสอบนะประมาณนั้น อ่าเราทิ้งเพจไว้ให้มีปัญหาแล้วก็ทักไปที่เพจเขาเลยนะครับผมจะมีเพจของเกมนี้โดยตรงนะครับผม แค่มากินน้ำชาก็โชว์ฝีมือซะเต็มเหนียวเลย <laughs> มันช่างวิทยายุทธล้ำเลือดกลมกล่อมในเช่นนี้โอ้ my god อะไรเงี้ยเนาะ โอ้โหมันมีติดปีก <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ก็ได้ทดสอบก็ยินดีด้วยนะก็มาบอกข่าวสารเพียงนี้แล้วก็ใครที่ไม่รู้ทดสอบ อ่าลิงก์ตรวจสอบสิทธิ์ก็อยู่ใต้คลิปนะอืมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
I don't know if I'm changing over. In the moonlight, I can't kill this feeling sober. So I start to come alive.